แข่งความนิ่งนะ แข่งความอ่อนช้อยและอ่อนช้อยแล้วก็ดูหน้าตากันด้วยนะ สบตากันด้วยนะ
มันน่าจะให้จับ
แม้คนที่ชนะเลิศเขาจะสบตากัน เขาแสดงบทบาทกัน ผู้ชายผู้หญิงเขาแสดงบทบาทกันลูก ผู้ค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ปกครองถ่ายรูปด้วยนะ เดี๋ยวให้ผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวชมน้องก่อนค่ะ แป๊บนึง นะคะอัดเทปอยู่ค่ะ <laughs>
มาเอาล้อแก้วมา
เหลือ2เพลงสุดท้ายที่ยังไม่ค่อยได้
เอาหนีแล้วแกะ
ยิ้มสวยๆนะคะ ล่อแก้วตึงมือด้วย พิมมี่เดินเร็วๆลูก พิมมี่เดินเร็วๆลูก เดินเร็วๆ ไม่ต้องก้าวยาวนะ รอพี่น้องรอน้องพิมมี่ด้วยลูก อันดาอย่าลืมย่อนะลูกนะ เพราะว่าใกล้พิมมี่นะ